ครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานมีการประชุมทิศทางนโยบายยาเสพติดโลกนะครับสาเหตุที่จัดขึ้นก็เพื่อนำผลของการประชุมสมัยพิเศษของสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ เรื่องยาเสพติดประจำปีนี้นะครับมาปรับประยุกต์และก็ปรับใช้ในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีกระแสข่าวที่น่าสนใจครับเมื่อวานมีการเสนอจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมหรือว่าพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายานะครับท่านก็เป็นประธานในการเปิดการประชุมรวมถึงมีการพูดถึงประเด็นนะครับในการเตรียมเสนอที่จะยกเลิกเมทแอมเฟตามีนหรือว่าเป็นสารที่เรารู้จักกันในชื่อของยาไอซ์หรือยาบ้านะครับจากบัญชียาเสพติดให้เป็นยาปกตินะครับ พลเอกไพบูลย์ก็มาพูดถึงวิวัฒนาการการแก้ไขยาเสพติดนะครับตลอดช่วง 28 ปีที่ผ่านมา บอกว่าในโลกเรามีแนวคิดที่ทำให้โลกปราศจากยาเสพติดโดยการประกาศสงครามกับยาเสพติดแต่พอทำงานกับยาเสพติดมาระยะหนึ่งท่านก็มีแนวคิดว่าจะเริ่มอยู่กับยาเสพติดได้อย่างไรโดยตอนนี้ทิศทางของโลกก็กำลังเปลี่ยนไปนะครับหลายประเทศก็พูดถึงการแก้ไขปัญหายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิเสรีภาพการดูแลสุขภาพอนามัยของผู้เสพรวมถึงทิศทางของการใช้ยาเสพติดแต่ว่าจะใช้ในวงการแพทย์เพื่อรักษาอาการป่วยนะครับ โดยพลเอกไพบูลย์ก็พูดเพิ่มเติมบอกว่าตอนนี้มีแนวคิดที่จะยกร่างประมวลกฎหมายยาเสพติดเป็นการปฏิรูปกฎหมายยาเสพติดทั้งระบบที่ผ่านมาทำการบำบัดไม่ได้เพราะติดขัดด้วยประเด็นของกฎหมายตอนนี้อาจจะถึงเวลานะครับที่อาจจะเปลี่ยนเมทแอมเฟตามีนจากยาเสพติดรุนแรงให้เป็นยาปกติเพราะว่าจริงๆในการแพทย์คุณผู้ชมเมทแอมเฟตามีนนี่มีผลทำลายสุขภาพและสมองน้อยกว่าบุหรี่และสุราอีกนะครับแต่ว่าสังคมทำไมกลับมายอมรับบุหรี่กับสุรามากกว่าหลังจากนี้ก็จะไปหารือกับกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับจะลองดูแนวทางที่เป็นไปได้ในการถอดถอนเมทแอมเฟตามีนจากบัญชียาเสพติดครับ
วันนี้ โลกทั้งโลกเป็นอย่างนี้หมดแล้ว มันไม่ได้เป็นการพูดกันลอยๆมันมีเชิงวิชาการและบางประเทศสำเร็จไปแล้ว สวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เนี่ยเขาทำสำเร็จไปแล้วโปรตุเกสออสเตรเลียก็เริ่มเอามาทำแล้ว มาทำพวกนี้มันต้องยอมจำนนกับเรื่องพวกนี้เมื่อก่อนเราปราบยาเสพติดเราปราบเราใช้การปราบนำจับมาติดคุกอะไรคุก ผมถามประเทศไทยใช้ไป20 ปีมันสำเร็จ ไม่สำเร็จ ต้องยอมรับ ผลอันนี้ยอมรับวิธีการดำเนินการนี้แต่เราต้องสร้างความรับรู้ความเข้าใจ
ครับเดี๋ยวลองติดตามกันอีกทีนะครับว่าจะมีมติของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับกับการเสนอรอบนี้
ค่ะ
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าอาจจะเป็นข้อมูลใหม่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะว่าจะมีผลทำลายสุขภาพสมอง
ครับ ครับ
มากกว่าบุหรี่แล้วก็สุราด้วยน่าฟังความคิดเห็นของสังคมเหมือนกันนะคะว่าจะมองอย่างไร